ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคน คลิปก่อนๆนะครับก็ได้ลงนะหลักสิบบนไปแล้วนะครับอันนี้เป็นชุดโครงสร้างต่างหากนะอันนี้ผมจะ วาง วาง หน้าคลิปประจำนั่นแหละซื้อยังไงก็ได้นะครับให้อยู่ภายในนี้เนาะพี่น้องบางท่านก็อาจจะเบื่อแล้วล่ะเห็นทุกคลิปทุกคลิปเลยว่ะ ก็คือ ประเด็นมันก็คือผมอยากให้พี่น้องนะครับ ช่วยกัน ตัดช่วยกันคัดหาวิธีตัดวิธีคัดซื้อยังไงก็ได้นะครับให้อยู่ภายในเนี้ย ถูกแน่นอนนะครับ ถูกบนถูกล่าง ถูกล่างถูกบนอะไรก็คือนี่แหละ มันออกในเนี้ยแน่นอนแน่ๆแหละนะครับอย่างน้อยๆหนึ่งชุดแน่นอนนะครับ หรือถ้าโชคดีก็ บนล่างนะงวดที่แล้วก็บนล่างนะครับส่วนใหญ่ก็ก็จะบนล่างบนล่างบนล่างนะน้อย น้อยน้อยน้อยงวดน้อยชุด อ่าแต่งวดก่อนก็มาแค่ล่างนะครับงวดงวดก่อนมาแค่ล่างมาแค่สองศูนย์ งวดเมื่อกี้นี่ศูนย์หกเก้าสองก็เข้าบนล่างนะครับ นะซื้อยังไงก็ได้แคปหน้าจอแล้วก็ไปไปหาวิธีตัดวิธีคัดกันเอาเองนะ หรือถ้าใครมีวิธีตัดวิธีคัดนะครับก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่า เออสำหรับท่านที่ติดต่ออยู่ทาง ทางไลน์เด้อ ทาง ไอ ดี ไลน์นะครับ บางทีนะผมก็ยังไม่ได้เข้าไปอ่านนะครับยังไม่ได้ไปอ่านพี่น้องไม่ต้อง ไม่ต้องอ สนใจไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านอยู่นะบางท่านผมก็เข้าไปอ่านบ้างแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้ตอบนะครับ ช่วงนี้ก็ยังยุ่งๆอยู่พอสมควรเนาะ วันนี้นะครับเด่นศูนย์ หนึ่ง สองนะ ติดไม่บนก็ล่างศูนย์ หนึ่ง สองคิดว่าจะมาบนหรือมาล่างไอ้ศูนย์ หนึ่ง สองนี่ ก็ ถ้าศูนย์ หนึ่ง สองมาผมก็ทำไว้ให้แล้วนะครับก็คือตรงนี้เนาะ หลักสิบบนนะครับ <coughs> ก็ วันนี้ นะ จริงๆผมจะว่าจะเอาแค่ตัวนี้นะสองตัวมาตัวสูตรนี้แหละ ที่ว่าได้เจ็ดกับสองแล้วก็สูตรนี้มันก็เดินอยู่นะครับแต่อีกสูตรหนึ่งที่ว่าเป็นหกตัวนั้นมันไม่เดินมาสองงวดติดแล้วผมทิ้งไปก่อน อันนี้เอามาเอามาเปรียบเทียบนะคือเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเนี่ย เอามาเทียบเฉยๆนะ แต่ผมจะเอาตัวนี้ นะ ซึ่ง เราจะมีตัวเด่นขึ้นมาอีกนะครับตัวเด่น เด่นก็เป็นเด่นของงวดที่แล้วนั่นแหละ ตัวเด่นนี่ เดี๋ยวจะมาไล่กันทีละ ละหลักละสูตรนะครับ นี่ อันนี้เป็นของงวดที่แล้ว หลักสิบก็คือ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นะครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าแต่ผมเอาตัวชนก็คือเลขห้าเขาไม่มานะก็คือสูตรนี้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเขาก็เดินดีผมทำให้ดูแล้วนะ ก็คือเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะวันนี้ อ่าแล้วสูตร สูตรนี้ มันเป็นเลขสามตัวนะครับมันไปที่หลักร้อย สูตรนี้ ไปที่หลักร้อย นะ แล้วก็ สูตรที่ได้หนึ่งสามสี่นี่ก็ไปที่หลักร้อยอีกนะครับ สูตรที่ว่ามันชอบมาหน่วยนี่ก็ไปที่หลักร้อยอีก อันนี้ก็คือหลักสิบที่ว่าสองตัวมาตัวงวดที่แล้วสี่กับเก้าผมก็ ไปเลือกเอาสี่กับห้านะเลขเก้าผมไม่เอา วันนี้มันได้เจ็ดกับสองผมจะวัดใจเอาเอาสูตรนี้ นะครับวัดใจเอาสูตรนี้วันนี้ นะ เอาตัวชนแล้วก็เอาตัวเด่น อ่าทีนี้มาดูตัวเด่นกันนะครับ ตัวเด่น เอาเอาสูตรเอาสูตรนี้ก่อนนะที่ได้สองสามสี่แต่เขาเขาหนีไปหลักร้อยมาดูสถิติกันนะครับ มาดูสถิติกันว่า <coughs> เขาไปยังไงนะ ตัวนี้ น่าจะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ นะจะใช้หลักพันคูณเจ็ดแล้วก็บวกเก้าคงที่นะครับได้แปดเก้าศูนย์ออกศูนย์เก้า ศูนย์คูณเจ็ดได้ศูนย์นะครับศูนย์บวกเก้าได้เก้าก็เก้ามาหลักหน่วย ศูนย์ สิบหน่วยนะได้เจ็ดสิบหน่วยได้เก้าหลักสิบหกหลักสิบ แปดหลักสิบ สองหลักสิบ สามไปหลักร้อยครั้งหนึ่ง ศูนย์กลับมาเดินที่หลักสิบ ได้หกเจ็ดแปดงวดนั้นหกเจ็ดแปดเขาหลุด นะครับ หลุด ได้หกเจ็ดแปดออกออกสามห้าสองแล้วงวด งวดเมื่อกี้ได้สองสามสี่ ได้สองสามสี่ เข้ามาทั้งสองตัวนั่นแหละ เพราะว่า ออกที่ สาม เก้าสอง นะครับ ออกที่สามเก้าสอง ตัวที่มาก็คือ สองหลักหน่วยสามไปหลักร้อยนะครับ พูดจะว่าจริงๆเขาก็เดินอยู่ ตัวเนี้ยถ้าเอาตามสถิติมาเขาเดินอยู่สิบหน่วยสิบหน่วยมานะ สิบหน่วยสิบหน่วยตอนนี้ไปหลักร้อยนี่งวดที่ออกสามแปดแปดนะครับ สิบหน่วยสิบหน่วยแล้วงวดนี้เขาหลุดแล้วเขากลับมาเดินที่ร้อยกับหน่วยเลยนะงวดนี้ เดี๋ยวนะหลักพัน หน่วย สิบร้อยพันหลักพันคือเจ็ดนะครับ หลักพันคือเจ็ด คูณด้วยเจ็ด เท่ากับสี่สิบเก้านะ เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าบวกเก้าคงที่เก้าบวกเก้า เท่ากับสิบแปด แปด เก้าศูนย์นะแปดเก้าศูนย์ปกติเขาจะเดินอยู่ สิบหน่วยนะครับ แปดเก้าศูนย์เขาจะเดินอยู่สิบหน่วยเพราะนั้นผมจะเอามาเอามาลงใส่ตรงนี้ว่าเป็นตัวเด่น ผมจะไม่ไม่ลงหลักสิบหรือลงหลักหน่วยนะ มันได้แปดเก้าศูนย์นะ แปด เก้าศูนย์ อ่าถ้าแปดเก้าศูนย์ถ้าเราจะมองแบบนั้นก็เก้ากับศูนย์ ใช่ไหมเก้ากับศูนย์ก็จะไปเด่นอยู่หลักสิบละ แต่ไม่เป็นไรนะเอาไว้ก่อนนะครับ ไปดูกันอีกสูตรหนึ่ง อ่า สูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆเหมือนกันนะครับ สูตรที่ ตัวนี้ ที่ว่ามันได้หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามสี่นะ สูตรนี้มันก็เป็นสูตรง่ายๆเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ ออกเดี๋ยวให้ดูผลออกออกที่ สาม เก้าสอง เลขสาม แต่ไอ้เจ้าสูตรนี้นะครับ มันเป็นสูตรเดินยาวแต่เขาไปได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอะไรนั่นแหละนะเขาหลุดงวดเดียว นะครับเป็นสูตรที่เดินยาวๆเลยแล้วเขาหลุดงวดเดียว นะที่เหลือนี่ เขายังเดินดี ก็ น่าจะ งวดนี้ก็ได้เลขตัวเดิมนะครับเพราะว่าเราจะใช้แค่หลักร้อย สาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามเก้าสองนะครับ เราจะเอาสามเก้าสอง เราก็เอาหลักร้อยนะครับตัวเนี้ย ก็คือเลขสาม บวกแปด มันก็ได้เลขตัวเดิมนั่นแหละเพราะว่าหลักร้อยเนี่ย สามเนี่ยมาอ่าสามมาหลักร้อยนี่สี่งวดติดนะครับสามแปดแปดสามศูนย์เก้าสามห้าสองสามเก้าสองนะ มันจะได้เลขตัวเดิมก็คือหนึ่งสามสี่นะครับเพราะว่าเราใช้หลักร้อยบวกแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ได้หนึ่งสามสี่ได้เลขตัวเดิมนะครับ ได้เลขตัวเดิม สามนี่มาหลักร้อยสาอ่าสี่งวดติด เหมือนเขาจะบอก พยายามบอกเราอะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ยสาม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 ซึ่งมันหายากนะ หายากเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมามาคิดมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งนะอ่าเด่นสูตรนี้นะไปไป ได้ร้อยสิบหน่วยนะได้หนึ่งสามสี่นะ เราจะมาเขียนไว้ ก็คือมันเป็นสูตรเก่าที่เข้ามานะครับเป็น หนึ่ง สามสี่ นี่มันมันก็ยังอยู่ในกลุ่ม กลุ่มตัวเลขของเรานะ ก็คือแปดเก้าศูนย์ อ่าได้เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์อยู่นี่แล้วก็หนึ่งกับสาม แล้วสองอยู่นี่นะมันมันยังจับกลุ่มกันอยู่นะครับ แต่มันจะมาร้อยสิบหน่วย หรือมาหลักสิบหลักอะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาวิธีกันอีกทีนึง แล้วก็มันมีอีกสูตรนึง สูตรนี้ เจ็ดสามสี่นะ สูตรที่ได้เจ็ดสามสี่ แต่สามเขาก็ไปหลักร้อย นะครับ สูตรที่ได้เจ็ดสามสี่ สามก็ไปหลักร้อย ก็คือสูตรนี้ นะครับได้เจ็ดสามสี่ ผลออกที่ สาม เก้าสองงวดที่แล้วนี่เลขมันไปตัวเดียว นะไปแค่ห้า ห้ากลายเป็นเก้าที่เหลือนี่หลักร้อยก็ตัวเดิมหลักหน่วยก็ตัวเดิม นะครับ <coughs> สำหรับสูตรนี้นะ เอาสถิติหลักหน่วย ได้ห้าออกแปดศูนย์ห้าได้เก้า หกสอง นะมันออกที่เก้าสี่ สี่ศูนย์หนึ่งออกศูนย์สี่สี่อะไรประมาณนี้นะได้สองหนึ่งออกสองหนึ่งได้สามหลักหน่วยสามหลักหน่วยศูนย์หลักสิบเก้า หลักหน่วยศูนย์สิบหน่วยเจ็ดก็มาสิบหน่วย ได้สี่ก็หลักหน่วยนะส่วนมากเขาจะเดินอยู่สิบหน่วยนะแล้วทีนี้ เขามาเดินเนี่ย อ่าเป็น ได้เจ็ดสามสี่ มาหลักร้อยหกสองสามมาหลักร้อย แปดสี่ห้า กลับมาเดินที่หลักสิบ เจ็ดสามสี่ สามกลับไปที่หลักร้อยอีกนะครับปกติแล้วเขาจะเขาจะเดินอยู่สิบหน่วยสิบหน่วยแล้ว ได้ห้าไปหลักสิบ เมื่อกี้สามไปหลักร้อยอีกงวดนี้นะครับ เรามาดูกันมันจะได้เลขตัวไหนก็คือเราจะใช้ นะครับเลขหน้าทั้งหมดบวกกันนะก็คือสอง เลขหน้านะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่เลย สองศูนย์สองเจ็ดนะครับสองศูนย์สองเจ็ดบวกกันนะครับ สองศูนย์สองเจ็ด ใช้เลขหน้านะงวดที่แล้วนี่ สามหนึ่งสามศูนย์นะสามหนึ่งสามศูนย์ สาม หนึ่งสามศูนย์ใช้เลขหน้าบวกกันทั้งหมดนะครับงวดนี้ก็สองศูนย์สองเจ็ด สองบวกศูนย์ได้สองสองบวกสองเป็นสี่สี่บวกเจ็ดเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเลขเจ็ด แล้วก็เลขแปด เด่นที่หนึ่งเจ็ดแปด นะครับ นี่มันได้ห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งก็เพิ่มไปอีกหนึ่งจังหวะนะห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งเพิ่มไปอีกหนึ่งจังหวะ ได้สาม สามบวกหกเป็นเก้าเก้าแล้วก็เป็นสิบใช่ไหมได้สี่สี่บวกหกเป็นสิบได้ศูนย์ศูนย์แล้วก็หนึ่ง วันนี้นะหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปดนะครับ หนึ่ง เจ็ด แปด อ่ะโอเค นะครับ อันนี้ก็คือเลข บนนะครับเลขบน ทั้งหมดแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะเดินอยู่สิบหน่วยสิบหน่วย มา ทีนี้เราจะมา เดี๋ยวจะ <coughs> บอกว่าไม่ได้อะไรอีก <coughs> มาได้แค่เลขเด่นเลขอะไรนะเดี๋ยวผมจะจับนะ ถ้าสอง หลักสิบนะครับ ถ้าสองหลักสิบ ถามว่าผมเอาตัวไหนมาจับเอาตัวนี้แหละเพราะว่าผมมั่นใจเลขพวกนี้ ถ้าสองหลักสิบ เราก็จะเอาสองไว้หลักสิบนะ อันนี้มันออกได้ทั้งตรงทั้งกลับ ตัวแรกก็คือสองหนึ่ง อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับยังไม่ได้ตัดได้คัดนะอันนี้ลงลงให้เห็นคร่าวๆว่าบนน่าจะมีเลขอะไรก็คือเลข สองหนึ่ง นะครับ สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด เอาสองแปดมาใส่นี่แล้วกัน อืมอันนี้ก็คือเลขสองที่เป็นหลักสิบ นะครับ แต่ มันสองเก้าเก้าสองนี่ก็เป็น อ่ะ ไหนๆก็ลงแล้ว เป็นเลขตัวเดิมมันออกเก้าสองมันอาจจะออกสองเก้าก็ได้นะเดี๋ยว ใครใครมีอ่าสองศูนย์อีกตัวหนึ่งนะลืมลืมลืม อ่า มันยังไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่หรอก นะครับหมดแล้วสละเลขสอง ทีนี้ผมจะดึงเลขเจ็ดนะครับถ้าเลขเจ็ดนี่ก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองซึ่งเจ็ดสองสองเจ็ดนี่เขากลับกันในตัวอยู่แล้วนะ มันมันมาได้ทั้งเจ็ดสองสองเจ็ดเพราะว่าเจ็ดกับสองผมดึงไว้หลักสิบ นะครับ เจ็ดสอง นะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปดและเจ็ดเก้า จบ อ่ะเจ็ดสี่ ลืมลืม โอเคน่าจะหมดเนาะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดแปดเจ็ดเก้า ครบอันนี้คือเลขบนทั้งหมดนะครับ ยังไม่ได้ตัด ได้คัด ตัวเด่นขึ้นมาว่า มันจะ ไปในทิศทางไหนแต่ ส่วนตัวผมชอบเจ็ด นะชอบเจ็ด รองคือสอง นะ นี่แหละ ไอตัวนี้แหละ มันจะไม่ออกเลยเหรอเลขตัวแทนผมเนี่ยผมตามมาหลายงวดแล้วนี่ เจ็ดสองสองเจ็ดนี่ นะ หรือว่ามันไปติด อ่า ดับติดเด่นอะไรของพี่น้องก็แล้วอันนี้คือ เลขทั้งหมดได้ละนะครับจากทางช่องเลยเหลือว่าจะตัดเราเราจะตัดชุดไหนแค่นั้นแหละนะเราจะตัดชุดไหนแค่นั้นแหละ นะครับ แล้วก็ นะอย่าลืมนะนะพี่น้องนะ อ่าถ้าใครมีนะครับ เลข ดับบนทุกหลักนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ มามาแชร์มาช่วยช่วยกันคนละไม้ละมือนะ ตอนนี้ก็คือ อ่าถ้าพูดถึงเลขดับนะบางท่านก็บอกว่าอ่ามันไม่มีเลขดับนะครับเพราะว่าศูนย์ถึงเก้านะเขาใส่ทุกตัวอยู่แล้วนะครับ นะศูนย์ถึงเก้านะเขาใส่ทุกตัวมันไม่มีเลขดับเลขดับบางทีก็ทำให้มันเสียโอกาสแต่ว่านะครับ เลขดับเราเอาจะเอามาตัดเพื่อให้มันเหลือน้อยตัวนะ ตอนนี้ผมมีอยู่แล้ว นะครับ ผมมีอยู่แล้วสองสูตร นะ ผมมีอยู่แล้วสองสูตรซึ่งตัวเลขมันเหลือเยอะมันเหลือถึงแปดตัวนะ ได้อ่าถ้าได้อีกสักสองสูตร นะครับ ได้อีกสักสองสูตรเป็นดับบนทุกหลักอีกสองสูตรมันก็จะเหลือเลขอยู่หกตัวแล้วเราเราจะเอาเลขหกตัวมาวินกัน นะตอนนี้ผมมีแล้วมีอยู่แล้วละสองสูตรดับทุกหลักเลยนะ ไม่มาทุกหลักนะครับหรือใครจะมีเฉพาะดับหลักสิบดับเฉพาะหลักหน่วย นะครับ ก็ ก็แบ่งปันก็แชร์กันเข้ามานะครับ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาแบ่งปันกันนะครับหรือว่าใครจะ ส่งทางไลน์ก็ได้เด้อ นี่ผมบอกตรงๆนะงวดที่แล้ว แต่พี่น้องไม่เห็นหรอก ผมทำส่วนตัวของผม แปด สอง สี่ สาม เจ็ดอันนี้ก็คือดับ สิบบนมันจะเหลืออยู่ตัวนี้ ก็คือศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้าผมเลือกเอาเก้า เอ่อผมเลือกเอาห้าผมไม่ได้เลือกเอาเก้า นะ มันก็ จะโอเคอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะดู นี่ผมคำนวณ เละหมดแหละอยู่ที่พี่น้องจะเห็นกับผมหรือไม่เห็นแค่นั้นแหละนะ ก็โอเคนะครับอย่าลืมที่ฝากฝากไว้นะพยายามหา หาอ่า ดับบนทุกหลักนะครับเอาแบบชัวร์ๆนะ เอาแบบชัวร์ๆนะครับแล้วก็สำหรับ ถ้าไม่อยากคอมเมนต์มาในอันนี้อันนี้ก็เป็นไลน์ อันนี้นะ ไอ ดี ไลน์นะครับหนึ่ง สอง สาม ห้า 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 P H O N G อ่าหรือบางท่านก็ไลน์เข้ามาแล้วล่ะแต่ว่าผมยังไม่ได้เข้าไปอ่านก็ต้องขออภัยนะครับต้องขออภัยแต่ผมจะไปอ่านแน่แหละมันต้อง ไอ้นั่นอยู่นะผมยัง <coughs> ติดภารกิจอยู่นะครับ ช่วงนี้นะ ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากัน นะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ